ท5สิบห้ทับสิทับสอหกเดบัดนี้วันที่15บห้าทับสิบสทับสอหกเเป็นวันที่24อของการสวดมนต์ความเพียรที่ข้าพเจ้านางสาวพระราชนพะมาลายขอ ถวายเสียงสวดสาธยาพระสตรพระประลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่ภูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจบจอในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่งองด้วยเถิดบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมัตายจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมุนีราชสัต์สุนันตุสักขโมฆทานสักเทกาเมตรูเป คิริขาราเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจักาเนตรุวนะคาหาเนเทหาวัตถุมหิเขเตกุมมาจายันตุเทวาชาลคาละวิสเมยักขันทัพพระนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวาส,นานสานางสาโวมีสุนันตุธรรมสวนาการลอายามพัทันตาธรรมสวนาการุอายามพัทันตาธรรมสวนาการุอายามพัทันตา นโมต,ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปลาลูกหนาวเจ็บหัวเลย พุทธังสราณังคัจฉามิธรรมังสราณังคัจฉามิสังฆังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสราณังคัจฉามิ้ติยัมปีพุทธังสราณังคัจฉามิ้ติยัมปีธรรมังสราณังคัจฉามิ้ติยัมปีสังฆังสราณังคัจฉามินัติเมสราณังอัญยังพุทโธเมสราณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพปทานัติเมสราณังอัญังธรรมโมเมสราณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโส โสติเมโหตุสัปทานัติเมสราณังอัญยางสังโฆเมสราณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัปทา ที่หมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอตังสมัยยังพระวาสเกสูวิหารติกปิลวัตสวบิงมหาวันีมหาตาพิขุสังเทนะสัตทิงปัญจามเตหิพิขุสเตหิสัพเทเหวารหันเตหิทัตหิจะโลกทาตุหิเทวตาเยคุเยนะสนนิปฏิตาโหติพัศวันตังทัศนียาพิขุสังำคัญจะอัตโขจะคุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนางเอตทโโหอายังอายังพระวา พักวาสเกสุวิหารติกปิละวัฒชมิงมหาวเนมหัตาพิภูตสังเคนะสัทิงปัญจะมาเตหิพิขูตสเตหิสพเวหะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตตาโหติพักวันตังภัศนายาพิภูสังคันจะยานุนะมยามปิเยนะพักวาเตนุปสังกะมากเมยามาอุปสังกะมิตังวาพักวัตโตสันติเกตเจกะคาถาภาเสยามาติ อัโกตาเทวตาเสยถาปินามาภะละวะปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเรย,ยาภาษาริตังวาภาหังสัมิเชยยเาเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภคะวโตป,ปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเตทางวาเท,ท,ทตังวาเอกันตังอัถังสุเอกันตังอิตาโกเอกาเทวตาภคะวโตสัมพิเกอิมังคาถังอภาสสิมหาสัมโย วะนัตจมิงนเทวกายาสมาตาอาพระตามหาอิมังธรรมะสัมยังทักิตาเยวะอปราสิตาสังคันติอัตขโอะร布เทวตาพะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตังตังระทิขโวสมาธหังสูงจิตตังอัตโนุชุกมังกังสูสารถีวะเนตานิคาเหตังวะอินทะริยานิรขันติปันถิทาติอัตขโอะปราเทวตาพัควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตังวาขีลังเฉตังวาปะรีคังอัน อินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันตีสุทธาวิมาลาจกขูมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตากัตโตสันติเกยมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธัง สารนังคาตาเสนาเตฆามิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสักเทหังเทวากายังปริภูเรสันติติอัตโขภะควาภิกขุอามาเตศิเยภูเยนะภิเทเว,วทัสสุขโโลกธาตูสุเทวตาสานิปติตาโหติตถาคาตังคาสนายะภิกขุสังคันจะเยติเยติพิเ,เทเวเอภะโสติตระมัทธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธา ไฟไปม,รมครับลูกนะครับเอ่อห่มผ้าไว้ด้วยครับเตสัมติพควันตาังเอตากระมาเยวะเทาวตาสานิปติตาเสุสยถาปิไมหังเอตาราหิเยปิเตพิเวปวิสันติอนาคตัมัทานัหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติพะควันตานัง